สวัสดีครับ วันนี้เมขลานางฟ้ารถสวย เชิญทุกท่านมาพบกับ Mitsubishi Lancer Sei Limited เครื่อง 1.8 ครับ มาดูรอบๆคันครับ แม็กเป็นแม็กขอบ 17 รัดด้วยยาง 205 40 R17 ครับ รอบคันก็จะมีรอยตามอายุการใช้งานนะครับ ดิสเบรกทั้ง 4 ล้อครับ ประตูด้านฝั่งคนนั่งมีรอยบุบนะครับ สีประมาณ 70-80% นะครับ ไม่ขี้เหร่ครับ ภาษีมีนา 2565 ครับ มาดูเครื่องยนต์กันครับ พวงมาลัย power นะครับ รอบเครื่องเดินเบาปกติครับ ไม่มีไอครับ น้ำวนปกติครับผม แอร์เย็นครับ เครื่องเสียงใช้ได้ครับ เกียร์ออโต้เป็นระบบ 4 สปีดครับ มี บวกลบไว้เล่นสำหรับสายซิ่งนะครับ มีถุงลมนิรภัยคู่นะครับ เบาะหนังแท้จากโรงงานครับ เป็นระบบกระจกไฟฟ้าทั้ง 4 ด้านครับ ลองทดสอบขับนะครับ อัตราเร่งปกติเกียร์เข้าครบครับ สนใจดูรถได้ที่อำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ ราคาเปิดไว้ที่ 58,000 บาท สนใจโทร 088-282-6280 ครับ ฝากกดไลค์และติดตามเพื่อให้กำลังใจในการหารถดีๆ มานำเสนอต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
I've been thinking about the good times. I've been sleeping through the long nights. I've been shining in the sunlight. I've been thinking how I'm alright. There's a reason for my feelings. There's a reason why I'm healing. Yeah, I feel higher than the ceiling. All because of you. You and I were so sweet, so sweet. Talking till we asleep, asleep. Every night I fall deep, fall deep. But love,
เมขลานางฟ้ารถสวย รับซื้อขายรถมือสอง
yeah. 'Cause you really get me,
กดติดตาม และแชร์ลง
get me.
Facebook
Make me fall to my knees,
เมขลานางฟ้ารถสวย
my knees. Every night I fall deep, fall deep.